สวัสดีครับ คลิปนี้จะพา มาชม สมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์เกศบัวตูม พระองค์นี้นับว่า เนื้อจัดจ้านมากครับ จัดจ้านมาก มีรอยแตกลาน ตามธรรมชาติ พิมพ์ทรง โยไปเยมา ซึ่งบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของ สมเด็จบางขุนพรหม ถ้าตรงเป็นไม้บรรทัดนี้ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ เยเลย ต้องโยไปเยมาแบบนี้ครับ ด้วยอายุความเก่า การเซตตัวขององค์พระ มาดูเนื้อกันครับ นี่ครับ เนื้อจะเป็นขาวๆครับ จะเป็นแคลเซียมกับขาวๆ เหมือนฟันคนนะครับ เหมือนกระดูก ซึ่งของปลอมของเก๊ ทำไม่ได้ครับแบบนี้ ไม่สามารถทำได้ครับ จะเอาอะไรมาขีดมาทาใส่ ก็ไม่สามารถทำได้ครับ ต้องธรรมชาติเท่านั้นครับ ธรรมชาติเท่านั้นที่สร้างสรรค์ ตามอายุ กาลเวลา ที่อยู่มา หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ปี เท่านั้น ของเก๊อาจจะทำพิมพ์ทรงได้ครับ แต่ทำเนื้อ ความเก่า กายภาพการเปลี่ยนแปลง ไม่ได้ครับ ทำกายภาพการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ นี่ครับหนังกระเบน เป็นเม็ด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  เกิดจากปูนปูนงอกครับปูนงอก ไม่มีทางทำได้ครับเนื้ออย่างนี้ สูงสูงต่ำต่ำอย่างนี้ ทำพิมพ์ทรงเหมือนได้แต่ว่าทำเนื้อ ไม่มีทางได้ สมเด็จบางขุนพรหมนี้ ปลอมยากครับปลอมไม่ได้ ทำได้แต่ไม่เหมือนครับ ดูรู้เลยด้วยตาเปล่า ด้านข้างครับ จะยกความเก่า รอยปูนรอยปีกรอยแยก ด้านหลังครับจะมี รอยปั๊มตา ของวัดบางขุนพรหม ตั้งแต่กูปี สองพันห้าร้อย ครับ นี่ครับหลังพระ สมเด็จบางขุนพรหมแท้ๆต้องแบบนี้ครับ มีรอยยุบรอย มีมวลสาร รอยปูไต นี่รอยปั๊มตาครับ ตรงนี้จะจางๆหน่อยนึงแล้ว เนื้อผ้าแบบนี้เนื้อผ้าแบบนี้ ผมบอกว่าแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ให้เปรียบเทียบกันกับพระเกครับ นี่พระเลซินครับพระเก เห็นแบบพิมพ์ทรงอาจจะได้อยู่แต่ เนื้อหากายภาพ ไม่มีทางทำได้ครับ เม็ดมวลสารก็ใส่เข้าไปได้ ใส่ของปลอมเข้าไปได้แต่กายภาพ ไม่มีได้ครับไม่มีทางได้ ต่างกันยังกับฟ้ากับเหวครับผม นี่ของแท้ นี่เนื้อแท้ครับ นี่ของปลอม แต่พิมพ์ทรงก็ดูดีนะครับ พิมพ์ทรงก็ดูดีอยู่ แต่กายภาพนี้ดูรู้เลยด้วยตาเปล่า ดูตาเปล่านี่รู้เลยครับ ทำความเก่าไม่ได้ครับ <coughs> ทำ รูปทรงได้จะทำความเก่าไม่ได้ ทำกายภาพไม่ได้ ต่างกันเยอะครับแท้กับ ปลอม พระผงนี่ดูดูง่ายนะครับดูง่ายกว่าเหรียญอีก ใครว่าดูยากนี่ไม่ใช่นะครับดูง่าย ดูง่ายกว่าเหรียญเยอะ เหรียญยังดูซับซ้อนครับยังมีการถอด ดูรอยถอดรอยอะไร แต่พระผงนี่ดูเนื้อเนื้ออย่างเดียวเลยครับ เนื้อมาก่อน เนื้อไม่สามารถปลอมได้ครับไม่สามารถทำได้ กายภาพความเก่า การเซ็ตตัว ไม่สามารถปลอมได้ครับ ตรงนี้นะว่าเนื้อจัดนะครับ ว่าเนื้อจัด ครับ ก่อนจบคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิป ต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ